เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้วันที่สามสิบตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ทาง เราได้เตรียมการที่จะทำปุ๋ย ปุ๋ยหมักสูตร ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะที่เราใช้ประจำในสูตร ว่างเว้นมานานนะครับผมไม่ได้มา ติดภารกิจ ทางอุบลก็เลยไม่ค่อยได้มา ตอนนี้ จะเข้าสู่ หน้าหนาวของการปลูกผัก ก็เลยว่าเออมันต้องทำปุ๋ย ปุ๋ยหมักของเราที่ใช้ในการปลูกผักเนี่ยต้องทำนะทีนี้ก็ เราก็เนี่ย สูตรเราก็คือห้า ห้าก็คือพวกอินทรีย์วัตถุ พอดี หญ้าเนเปีย ที่ปลูกไว้ข้างโรงปุ๋ยนี่แหละครับโตแล้วมา อันนี้ ก็ประมาณสักสามสามแนวสามแถวนะครับเนี่ยหญ้าเนเปียที่อยู่ เนี่ยฮะ <coughs> ปลูกไว้ข้างๆเนี่ย มันก็โตแล้ว ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะออกดอกจะแก่นะ ก็เลยเอามาย่อยนะ ให้ได้สักอีกยังเหลืออีกสามแถวก็เป็น อีกสักกองหนึ่งเนี่ยทำไว้ ก็โดยสูตรห้าก็คือพวกอินทรีย์วัตถุมาย่อยโดยเครื่องย่อยครับ เครื่องย่อยตัวนี้ สี่ก็คือสัดส่วนนะครับ สี่ก็คือปุ๋ยคอกเราจะมีปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกทั่วไปนะจะบักขี้หมูขี้ไก่ขี้วัว แล้วแต่เราจะมีในองค์ประกอบของพื้นที่ นี่แล้วก็จะ สี่สามก็คือ แกบนะครับเราพอดีเรามีแกบหมัก หมักของเรา สองก็คือ แกบดำแกบที่เขาเผานี่แหละครับ หนึ่งก็คือพวกเนี่ยที่กำลังเตรียมก็คือ น้ำ บวกกับจุลินทรีย์ แต่เราใช้น้ำ น้ำเราผสมกากน้ำตาลไปหน่อยแล้วก็ใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปแล้วผสมให้เข้ากัน เพื่อจะมาเป็น ตัวเดินย่อย พวก อินทรีย์วัตถุต่างๆให้มัน อ่าย่อยสลาย หมักไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งได้ไหมที่ผ่านมานะ ก็เจ็ดวันก็กลับสักสองครั้ง นะฮะอย่างที่เราเคยนำเสนอไปก็จะมีพวก เชื้อราจาก จุลินทรีย์ทีนี้เชื้อราจะจุลินทรีย์จะให้มันกระตุ้นให้ อ่านั่นเร็วอ่านี่เราใช้ กากน้ำหมักเก่านะครับเราหมักพวก ตั๊กแตนเก่าหลายปีแล้ว เหลือกากเราก็เลยมาผสมเพิ่ม กลิ่นจะแรงหน่อย <laughs> เราใช้ก็คือใช้กากน้ำตาลเนาะผสมไปในน้ำ หัวเชื้อ น้ำหมักปลา ประมาณสองลิตร น้ำตาลก็จะเป็นตัวช่วยให้เป็นอาหารให้จุลินทรีย์กระตุ้น ให้เขาตื่นแล้วเขาก็ทำเชื้อเดิน ในการย่อยสลายของ นะปุ๋ยเราผสมกับอินทรีย์วัตถุให้มีเขาเรียกเส้นกากใย หญ้าเนเปียก็เป็นหญ้าที่มีที่ก็ใช้ให้วัวกินนะครับ เป็นหญ้าที่เอาไปสร้างเซลล์โปรตีนให้กับ วัว เราก็จะเลยใช้หญ้าตัวนี้มาเป็นองค์ประกอบของพืชสด พืชสดก็คือนี่แหละ <coughs> หญ้าเนเปียห้าส่วน แกลบสี่ส่วน ไอ้ปุ๋ยสี่ส่วนปุ๋ยคอกครับ แล้วแกบแกบแกบดิบ หรือว่าใครมีแกบอะไรก็ได้ สามส่วนสองส่วนก็เป็นแกบดำแกบดำคือแค่แกบที่เผา ส่วนเดียวก็คือ น้ำ บวกกับจุลินทรีย์ มีลำอ่อนผสมบ้าง แล้วก็ใช้น้ำผสมกับน้ำตาล บวกหัวเชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็ลดลาดลดให้ความชุ่มชื้น แล้วก็จะกลับกรอง ถ้าที่เราผสมแล้วมันไม่พอความชื้นความชื้นอยู่ที่ประมาณ ปริมาณความชื้นอยู่ประมาณหกสิบนะครับหกสิบก็คือใช้ มาตรวัดแบบบ้านๆก็คือ ผสมกันแล้ว เอามือไปกำกำปุ๋ยที่เราผสมแล้วเนี่ย แบมือมันจะเป็นก้อนไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไป จะเหมาะให้จุลินทรีย์ เดินเชื้อได้ดี นี่เราจะทำกองใหญ่ก่อนนะครับใหญ่พอสมควรเนาะ
ครับไม่ให้คนทุกคนเลย
ใหญ่ อันนี้ก็ได้ เสร็จแล้วก็อาจจะได้สักตันกว่ามั้งเนาะ
ประมาณนั้นนะครับ
ส่วนรถคันนี้นี่รถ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 พรวนดินนะครับเนี่ย เราก็ใช้องค์ประกอบในการที่จะผสมปุ๋ย ก็ใช้ตัว เนี้ย ปั่น ให้ วนรอบๆวนไปวนมาวนไปจน สัดส่วนของ ที่เราสัดส่วนนี้ที่มีนะครับที่ ที่เราใช้ผสมเนี่ยมันเข้ากัน โดยใช้พวกจุลินทรีย์ต่างๆเป็น กับน้ำเนี่ยเป็นความชื้น ในความชื้นในน้ำพวกนี้เราก็ใส่อาหารให้กระตุ้นจุลินทรีย์ และตัวกระตุ้นอีกตัวหนึ่งก็คือลามอน เราก็จะเตรียมลามอนไว้ประมาณห้ากิโล ห้ากิโลนี้เราก็ใส่ไปด้วยสักสามกิโล เหลือสองกิโลไว้คุมหน้าอีกทีนึงนี่ลามอนนะครับ เราก็ทำอย่างนี้มาทุกครั้งนะครับการทำปุ๋ย รู้สึกก็ได้ผลแล้วก็ ถ้าหมักเป็นดีแล้วความชื้น วันแรกๆสองวันแรกก็จะเกิดเชื้อรา เกิดความร้อนในเกา ถ้าเราทำการหมักอย่างนี้มันก็จะทำให้ เชื้อบางอย่างที่มาใน เขาเรียก ในปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอก บางทีถ้าเรานำไปใช้โดยตรงเนี่ยมันจะมีเชื้อราบางอย่างหรือเชื้อ อะไรบางอย่างทำให้มีมีผลเสียกับพืช ทางที่ดีเราใช้ได้ปุ๋ยหมักมาเนี่ยได้ปุ๋ยคอกมาเนี่ย เรามันน่าจะมาทำกระบวนการหมักก่อน แล้วก็เติมอินทรีย์วัตถุ เพื่อเราไปผสมในแปลงก็จะเป็นตัวช่วย เขาเรียกกากใยช่วยกันในทางของดินทำให้รากพืช สามารถที่จะ ชอนชัยในการ หากินนะฮะ เพราะเราก็จะใช้ไปคลุกในแปลง แล้วผสม อ่า อ่า ก็ใช้น้ำ นี่นะครับ ลองปั่นเลยไหมหรือว่าจะใส่น้ำก่อน อ่าแล้วก็ น้ำเพิ่มอีกที นี่ทำประจำจะรู้ว่าน้ำขนาดไหนที่มันไม่ <laughs> ชื้นมากชื้นน้อยนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้รถแมคโครเล็กนั่นแต่ว่ามัน ไปทำให้พื้นเป็นรอยมัน อันนี้เราใช้ตัวนี้ก็น่าจะพอ ผสม ทำไมนะครับความชื้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของความชื้นปริมาณความชื้นนะครับ ใช้หลักบ้านๆเหมือนเราทำ ให้ผสม ทุกอย่างนะครับเชื้อเห็ดเชื้ออะไรเนี่ยครับอันนี้แหละ ความชื้นประมาณอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เอามากำ พอความชื้นที่เราได้เอามากำแล้วก็เอามือกำแล้วก็เป็นก้อน ไม่แตกหรือว่าไม่เปื่อยแฉะจนเกินไปฮะ ถ้ากองนี้เราก็ได้ประมาณใช้ประมาณได้กี่วัน สมมติ
เดือนนะครับ
ประมาณเดือนหนึ่งนะ หมายถึงเอาไปใช้ที่แปลงนะ
ครับถ้าใส่ผักนี่เดือนครึ่งเนี้ยถ้าใส่ต้นไม้
อ่า อ่า ถ้าใส่ผักก็ประมาณสักเดือนกว่าๆถ้าเอาไปใส่กับพวกต้นไม้ไม้ผลบ้างก็อาจจะ นั่นแหละแล้วก็ต้องทำเผื่อสำรองไว้
ใช้เยอะหน่อย
อ่า อันนี้ผมก็จะมีสูตรไว้กระตุ้น การเจริญตัวของผักอีกจะก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งสูตรที่ ในวงก็รู้มาจากอาจารย์ธงชนะอ่า เดี๋ยวก็จะ นั่นใช่ไหมต่อไปก็จะ
ช่วยรับใช้ตีเลย
ผสม โดยใช้ รถตีดินนะครับนี่รถตีดิน รถตีพรวนดิน อันนี้ของฮิโนต้าเขาอ่า อันนี้แปลงเราไม่ค่อยได้ทำแปลงเท่าไหร่เราใช้แปลงแบบผักโต๊ะกับผัก แปลงที่ เพอร์มาคัลเจอร์เราผสมดินเข้าไป ควบคุมดินให้มีคุณภาพแล้วเราก็ปลูกผัก อันนี้ ใส่ไปสักสามกิโลเนาะ อันนี้คือเป็น ไม่ว่ากากน้ำตาล ไม่ว่าลำอ่อนจะเป็นตัวช่วยกระตุ้น เขาเรียกเป็นอาหารจุลินทรีย์ที่เราใส่หัวเชื้อเข้าไปในน้ำนะครับ แต่ทำให้ถ้าเราหนึ่งใส่ตัวกระตุ้นไป ผสมสัดส่วน ให้มัน พอเราปาทำปุ๋ยกองใหญ่ จุลินทรีย์ก็จะเดินเชื้อ ไปย่อย พวกอินทรีย์วัตถุ พอชวนย่อยมันจะเกิดความร้อนความร้อนก็จะไปฆ่าเชื้อบางอย่างใน ในที่มากับผสมของพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆหรือไม่ปุ๋ยคอกที่เรามี ก็จะทำให้ปุ๋ยเราเนี่ย ปลอดภัยในการใช้งาน คือผ่านการหมักเรียบร้อยแล้ว กลิ่นปุ๋ยที่หมักดีแล้วก็จะ ผมเคยลองพิสูจน์แล้วก็เหมือนกับ ดินที่อยู่ในป่านะครับเป็นเรียกดินที่มีฮิวมัสนะฮะ ที่ เป็นขาวๆเชื้อรา ที่เกิดจากการ ย่อยสลายของจุลินทรีย์ แล้วก็เป็นการหมักที่เย็น ความร้อน นี่แหละครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ผสม โดยใช้ เมื่อก่อนถ้ากองเล็กๆก็ใช้คนครับเมื่อยๆพอสมควร ครับพี่น้อง ประมาณที่ประสบการณ์ในเติมประมาณกี่รอบ
สามรอบพอดี
พอเติมรอบที่สองก็ปั่นอีกรอบหนึ่ง
ครับแล้วอีกรอบสามก็พอดี
อ่า
เพราะมันอยู่ข้างใต้แล้วไม่ทั่วถึง
ตอนนี้คล้ายๆกับควัก หน้าที่เราพรมๆไว้เอาข้างล่างแห้งๆขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปั่นประมาณอีก ครั้งหนึ่งปั่นครั้งหนึ่งแล้วก็ลดอีกทีหนึ่ง
เราก็จะกำดูถ้ามันแตกอย่างนี้ยังไม่ได้ครับ
อ๋อ
ถ้าต้องเอาให้มันก้อนๆนิดๆยังไม่ได้
อ๋อ
แบบนี้ครับนี่ยังไม่ได้
โอเค
ความชื้นยังไม่พอ
ความชื้นยังไม่พอนะครับตะกี้กำแล้วมันแต่ปุ๊บพอ เบมือออกมาก็แตกยังไม่เป็นก้อน ยังแห้งอยู่นะครับต้องจัดการความชื้นเพิ่ม ประสบการณ์หลายครั้งแล้ว ประมาณ การปั่นการ การผสมเนี่ย คล้ายๆเอา พวกอินทรีย์วัตถุข้างล่างขึ้นมา จะปั่นอีกรอบหนึ่งก็ถือว่าพอดี กลับไปกลับมา แล้วก็ ตัด เช็คความชื้นพอไหม
พอแล้วครับ
นี่ครับ ถ้าปุ๋ยที่ความชื้นพอเหมาะ ลองกำใหม่ลองเอามาสักกัน กำแล้วก็จะเป็นก้อนลักษณะนี้นะครับถือว่าโอเคความชื้นที่เหมาะกับ ให้เชื้อจุลินทรีย์ ได้เดิน ถ้าแห้งไปก็ไม่ได้ แฉะไปก็ไม่ได้นะครับ ถือขนาดนี้พอดีก็ ก็จะกวดกองเนาะ
จะทำประกาศโก
ขั้นตอนที่เราผสมเรียบร้อยเราก็จะมา
โดยลำ
โรยลำอ่อน เพื่อเป็นตัว อาหาร กระตุ้นให้จุลินทรีย์ได้เดินนะเนี่ย ผ้าใบก็จะใช้ผ้าใบอย่างนี้แหละครับ ใช้ผ้าใบคลุม นะ ดึงตัวนี้มาหน่อยไหม ให้มันคุมนิดหนึ่งตัวนี้มัน
ตอนนี้ออกมาเชียงใหม่เนาะ
ให้มันคุมมิดๆหน่อย อ่าทีนี้ก็ใช้ แล้วก็มีพวก ที่เราตัดยาง เอาไปทำปลูก ผักในล้อยางก็มันจะมีเศษเหลือพวกนี้ก็ใช้พวกนี้มาคลุม ยิ่งตอนนี้หน้าหนาวบางทีลมนะ
ครับ
คือพูดง่ายๆไม่ให้ลมมัน พัด เกิดความแห้ง คุมให้มันอบ เกิดความร้อน